ตอนนี้มาถึงกาญจนบุรีแล้ว เราจะไปกันที่ไหนนะ
เราจะไปกันที่ The Lake View by แพคุณเอิร์ธไปกินข้าวเช้ากันก่อน ก่อนที่จะเข้าลานกลางเต็นท์ เราถ่ายให้ดูอีกที
โอเค
โอเค
let's go
เดินทางกันต่อเลยครับ เห็นภูเขาแล้วจ้าในรอบหลายเดือน
เดี๋ยวเราแวะปอตอทสักหน่อยนึง หิวด้วย เดี๋ยวหาอะไรรองท้องที่เซเว่นสักเล็กน้อยเนาะ
ใช่ใช่อ๋อมีเดี๋ยวตอนเราต้องซื้อขนมปังเผื่อไปกินตอนเช้าพรุ่งนี้ด้วย
อ่า เป็นเสบียง
นะ
เสบียงเช้า
ใช่ครับใช่ครับ
พาลูกพาหลานมาเดินเล่นได้ นั่งไม่เมื่อยมาเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปบนสะพานกันนะทุกคน เราเดินไปให้สุดดีกว่า อยากรู้ว่าวิวมันจะเป็นยังไง ข้างล่างมีอีกหนึ่งสเต็ปให้เดินด้วยนะ โห ยังกับรีสอร์ทเนี่ย โอ้ย บรรยากาศดีมากๆ เราจะผ่านเห็นเขื่อน
ผ้าทุ่งนา
เขื่อนท่าทุ่งนา
โอ้สวย
ข้างทางสวยงามมากเลย
นี่ไงป้ายแพคุณเอิร์ธ
นี่ The Lake Camp แพคุณเอิร์ธ หลบหน่อยจ้า ตายไปเลยจ้า
ซ้ายจ้ะ ซ้ายเลยจ้า
โอ้เห็นน้ำแล้วว่า
โอ้ โอ้สวย ตรงนี้มุมนี้สวยจัง
อืม อ่ะ เดี๋ยวรอลงแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูกันอีกรอบนึงนะ อ่ะ อันนี้ตอนที่เข้ามาติดต่อประชาสัมพันธ์นะ เขาก็จะมีแจกกระดาษให้ทั้งหมดสองแผ่น แผ่นแรกจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ค่าเช่าเต็นท์ ถ้าหากใครแบบไม่มีเต็นท์มานะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเรทของ เอ่อ พวก
การใช้พื้นที่
ค่าใช้พื้นที่เนาะ อ่า ยังไงลองสอบถามกันดูนะ อันนี้คือที่เขาให้มา
ตรงนั้นน่ะเหรอไอ้ตรงสูงๆอ่ะเหรอ
ตอนไปเช็คอินที่ประชาสัมพันธ์นะ มันจะมีให้เลือก
เนี้ยเดินนี้ใช่ไหม
โอ้มีหลายโซน เป็นเบื้องต้นให้เราดูในการตัดสินใจลงเต็นท์แต่ว่า
อืม เดินไปดูก็ได้นะ
เราก็ต้องมาดู
ได้ ตรงนี้คือลานมาตรฐานนะก้อย
มาเดินดู สถานที่จริงเราได้ที่กันแล้วนะ เดี๋ยวจะขับรถขึ้นมา ที่ที่เราจะกางเต็นท์จะเป็นในโซนมาตรฐาน ลานนี้จ้าตรงนี้เลย ข้างหน้ามองไปก็จะเห็นวิวที่นี่เขามีบริการปลั๊กไฟไว้หลายจุดเลยนะ รับรองว่าสบายเอาพัดลมมาก็ได้หรือว่าถ้าใคร ไม่สะดวกก็มาเช่าที่ลานนี้ได้นะคะ มีทั้ง เต็นท์บริการ ที่นอนพัดลมอาหารตามสั่งก็มีนะ ยังไงลองมาดูกันได้จ้ะ ลมเย็น
เออ
เหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้
เย็นไปนะ
โหอากาศดี
อืม
ตอนเย็นอากาศดีตอนกลางวันจะร้อนสักหน่อยนึงแต่ว่า ถ้ารอดไปถึงตอนเย็นได้รับรองว่าคุ้ม
แต่พี่ว่ามันไม่ร้อนสักหน่อยนะมันร้อนเลยนะ
เอาละ
นี่เราอาบน้ำคนละรอบแล้วนะครับเนี่ย
ห้องน้ำสวย หืมคนวันนี้คนเยอะเหมือนกันนะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะสักนิดสักนิดนึงนะ
อืม แต่เย็นๆนี่บรรยากาศดีมาก
เออเย็นอากาศดี ดีเลยแหละ
บรรยากาศดีมาก นี่เต็นท์ของเรา
ชมพระอาทิตย์ตก
ยามเย็น
จ้ะ
กับเพลงเพราะๆของเต็นท์ข้าง
เดี๋ยวเราจะพาไปดู ว้าเดี๋ยวพาไปดูมุมอื่นของที่กางเต็นท์กัน
ๆไปครับ อืม
ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แสงเริ่มหมดแล้วพระอาทิตย์ก็ ตกไปแล้ว เนาะ
อืม
เดี๋ยวว่าจะไปแคมป์ <laughs> ทำอะไรกินซะหน่อยที่แคมป์วันนี้มี
จะกินอะไรกินชาบูเอ้ยซุปชาบู
ซุกี้
สุกี้จากสุกี้
ซุกี้รวมกับเพื่อนบ้าน <laughs> อร่อยแน่นอนไป
อืม
สุกี้ถือว่าเด็ด กับบรรยากาศเย็นๆ อร่อยอร่อย อืมบรรยากาศน้ำเช้านะทุกคน อากาศดีมากเลย เย็นๆนิดๆ พระอาทิตย์ขึ้นทางด้านหน้า ของ เขื่อน นะ โห แสงตกกระทบบนผิวน้ำแล้วสวย สวยเลยแหละ ยังไงเดี๋ยวขอตัวกิน อาหารเช้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราเก็บเต็นท์ ข้างในกันไปพังๆเพราะดูท่าแล้ว อากาศน่าจะร้อนตอนกลางวันไม่ไหวเก็บไม่ไหวกินเสร็จแล้วทยอยเก็บ ไปค่ะ
ไข่กระทะกับขนมปังครับ
แซนด์วิชไข่กระทะ
เป็นนานา คอสตาริกาอันนี้ แค่ฉีกตอง กลิ่นก็หอมฟุ้งแล้ว คนอื่นก็เริ่มเก็บกันแล้วเต็นท์ กินกาแฟก่อนนะ สายหน่อยนี่โอ้โหร้อน ร้อนเลยแดด กาแฟเย็นๆช่วยได้นะ
อันนี้คือห้องน้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องน้ำกัน เขาได้ข่าวว่าที่นี่ห้องน้ำ เด็ด ไปกัน โอ้ สวยจริง โอ้ห้องน้ำมีเยอะมาก ฝั่งละหก อืม ฝักบัว ว้าว อือหือ ไม่กล้าเข้าเลยทุกคน สวยจริง งั้นเดี๋ยวขอทำธุระก่อนละกันนะคะ จากการที่เราเก็บเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้ว นี่ก็จะกลับแล้ว ก็เลยแต่ว่ามาสรุปสถานที่อันนี้สักนิดนึง The Lake Camp by แพคุณเอิร์ธ พื้นที่ก็แบ่งเป็นโซนๆ แต่ว่าในเรื่องของตอของไม้ที่เขาตัดมันอาจจะมียื่นบ้างหรืออะไรบ้างยังไงตอนกลางเพื่อนๆลองลองเช็คสภาพพื้นนิดนึงมันอาจจะทิ่มเต็นท์หรือว่า กาวชีทได้เนาะ แล้วก็ส่วนอากาศเนี่ยบอกเลยว่ากลางวันเนี่ย <laughs> ถือว่าร้อน แต่ตอนเย็นเป็นต้นไปอากาศสบาย เย็นอุณหภูมิน่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้าได้เนาะ ยี่สิบห้า
อืม ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วกัน
อืม
อ่า ตอนเช้ามาก็ยังยังเย็นอยู่ พอเริ่ม เจ็ดแปดโมงเริ่มมาแล้ว ค่อนข้างที่จะร้อนแล้ว ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองต้องโทรจองก่อนนะ อ่า เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็น new normal เนาะ ก็ต้องโทรจองนิดนึงค่ะ แล้วก็ ค่าบริการต่างๆก็ที่เรามาก็หัวละสองร้อยบาท แล้วจะมีเต็นท์ให้เช่า ที่นอน น้ำแข็งอะไรก็ลองลองสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ดู เนาะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ให้เพื่อนๆได้มาลองกางเต็นท์อีกหนึ่งที่ เนาะ โอเค สำหรับวันนี้น่าจะขอตัวกลับแล้ว จ้ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า